ว้าวเยอะใช่ไหมครับ ส่วนมากมาจากตำบลข้าวหรือต่างตำบล ครับ โอ้ นะครับนะครับ เมื่อวานนี้มีพิธีกรรมนะครับ ครับ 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 นะครับท่านรองสจ มีข้าวหมูหลายรอบหลายท่านอยู่ครับเชิญนะครับเชิญมาเนาะนะครับ เชิญแล้วนะครับ วันนี้ติดทำน้องไทยของตัวเองมา อ่าขออนุญาตประชาสัมพันธ์ นะครับ ที่นาฬิกานะครับท่านจะได้พบความสุขสันต์ความบันเทิงกับรถแห่จากเจ๊แป้งนะครับหัวหน้าช้างน้อย อันนี้ขบวนอะไรครับ จอดนิ้ว ขอบคุณนักแสดงนะครับท่านผู้ว่าจ้างมานะครับมาด้วยใจนะครับมาด้วยใจ เพราะท่านมาร่วมพิธีเปิดแล้วสุขภาพร่างกายก็จะแข็งแรงอ่า อ่านะครับ ครับ นี่ต้องขอขอบเสียงทองเสียงน้องเสียงทอง นะครับ โอ้ทำไมผี มือทองหน้าแดงจังนี่คนเยอะที่สุดทองเลย อันนี้มาจากผีน้ำ อ่าท่านใดที่นำ
อันไหนเฮียเนาะ
เอ๊ะป่าป่าคอสิ
เดี๋ยวเฮียเหรอ
ขอบคุณนะครับนะครับอ่าเขาเรียกว่าสืบขนบธรรมเนียมประเพณีไปตั้งแต่
ครับ ครับสืบสานเป็นการสานต่อนะฮะ
อ่าสารต่อนะครับผีคนน้ำบ้านนาซ่าวนะครับ
อ่า
ท่านสจสุทัศน์อุบาลก็มานะครับท่านรองนายก
ต้องตามฤดูกาล บ้างก็เชื่อว่าเป็นการละเล่นเพื่อ มีกิจกรรมการละเล่นผีขนน้ำของตำบลนาซ่าว ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น และภูมิปัญญาชาวบ้านสืบสานต่อไปยังลูกหลาน
ผู้แทน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย วันนี้อาจจะ มอบหมายท่านสจนะฮะเขตอำเภอเชียงคานแล้วก็ในวันนี้ วัน การจังหวัดท่านติดภารกิจนะครับ ได้มอบหมาย ให้กับผมนะครับเพิ่งมาอยู่จังหวัดเลยได้สองปีกว่า แต่มาปุ๊บก็เจอปั๊บผีขนน้ำเนี่ยแหละฮะ
ของพวก คุณทันแทนต่างวิญญาณจากนาคา